เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Another หนึ่ง ZXC นะครับ quest week ที่ หก ก็เข้ามาแล้วไปดูกันว่ามี quest อะไรบ้าง และรายละเอียด quest นั้นจะเป็นยังไง ไปติดตามรับชมกันในคลิปได้เลย ใน quest ที่ หนึ่ง ไปยังสถานที่ที่มีกระต่ายไม้หมูอิฐและลาม้าเหล็กนะครับ ในสถานที่แรกกระต่ายไม้จะอยู่บริเวณ location นี้สามารถติดตามรับชมในคลิปนี้ได้เลย และใน location ที่สองนะครับจะเป็นบริเวณหมูอิฐนะครับ ก็จะอยู่บริเวณข้างเมืองลักกี้แลนด์ก็ตาม location นี้เลย และในสถานที่ที่สามนะครับจะเป็นบริเวณลาม้าเหล็กนะครับจะอยู่ข้างเมืองจังจังชันก็ตาม location นี้เลย ใน quest ที่สองนะครับไปยังตำแหน่งจุดสูงสุดในเกาะที่ยกระดับ ห้า ตำแหน่งนะครับ location แต่ละจุดนั้นจะอยู่ตรงไหนสามารถติดตามรับชมในคลิปนี้ได้เลย จุดที่หนึ่งนะครับจะเป็นบริเวณเมืองโพลาพีคจะต้องลงบริเวณจุดสูงสุดของปราสาทนะครับ ในตำแหน่งที่สองนะครับจะอยู่บริเวณภูเขาข้างเมืองฟอสติไฟจะเป็นบริเวณเรือดำน้ำที่อยู่บนภูเขานะครับก็ตาม location นี้เลย และในตำแหน่งที่สามนะครับจะเป็นบริเวณตำแหน่งบนปล่องภูเขาไฟนะครับก็ตาม location นี้เลย และในตำแหน่งที่สี่นะครับจะเป็นบริเวณภูเขาก็ตามตำแหน่งนี้เลย และในตำแหน่งที่ห้าตำแหน่งสุดท้ายนี้ก็อยู่บริเวณภูเขานี้ก็ตามตำแหน่งนี้เลย และใน quest ที่สามนะครับเป็น quest เกี่ยวกับการกำจัดศัตรูในเมืองเลซี่ลากูนหรือเมืองฟอสติไฟจำนวนสามคนนะครับโดยวิธีการใดก็ได้ ตำแหน่งของทั้งสองเมืองก็ตามบนแผนที่ที่ปักหมุดนี้เลย และใน quest ที่ สี่ เป็น quest เกี่ยวกับการเก็บ stage นะครับ มีทั้งหมด ห้า stage โดยให้ลงไปยังเมืองต่างๆนะครับ ในเมืองที่ หนึ่ง ให้ลงไปยังเมือง Fatal Field และในเมืองที่สองนะครับให้ลงไปยังเมือง Lazy Lagoon เมืองที่สาม Shifty Shaft เมืองที่สี่ Frosty Fight และเมืองสุดท้ายเมืองที่ห้านะครับ Sunny Steppe นะครับ ก็ต้องทำตาม step นี้เลยนะครับ และใน quest ที่ ห้า ค้นหาตำแหน่งดาวระหว่างตำแหน่งที่ระบุไว้นะครับ ตำแหน่งจะอยู่ตรงไหนนั้นก็สามารถติดตามรับชมในคลิปนี้ได้เลย ส่วนบริเวณนั้นจะอยู่ตรงบริเวณที่ปักหมุดไว้เลยนะครับ และใน quest ที่ หก กำจัดศัตรูด้วยอาวุธปืนพกโจรสลัดหรือธนูระเบิดนะครับจำนวนหนึ่งคน อาวุธที่สามารถใช้ได้ก็ตามภาพนี้เลย และใน quest ที่ เจ็ด quest สุดท้ายนี้นะครับขว้าง item ที่แตกต่างกันที่สามารถขว้างได้ สอง ครั้งในการลงเล่นครั้งเดียวนะครับ อาวุธที่สามารถใช้ได้ก็จะเป็นประเภทระเบิดที่สามารถใช้ขว้างได้นะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการทำใน quest week ที่ หก ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ